ที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้เรียกว่าว่านนางกวักครับ ว่านนางกวักเป็นว่านมงคลยอดนิยม โดยมีความเชื่อกันว่า กวักเงินกวักทองเข้ามาให้เจ้าของบ้านและผู้อยู่อาศัยให้ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยชื่อที่เป็นมงคลอยู่แล้ว จะช่วยกวักเงินกวักทอง กวักโชคลาภเข้ามาในบ้านได้อีกด้วย ตามความเชื่อโบราณเรานะครับ ว่านนางกวักเขามีชื่อเล่นหลายชื่อเลยทีเดียว ว่านกวักสีมหาโพธิ์นางกวักใบโพธิ์ว่านสีใบโพธิ์เป็นต้นครับ เป็นว่านที่ได้รับความนิยมมาเนิ่นนานมาก ตั้งแต่สมัยโบราณ เพราะต้นนางกวักเป็นไม้มงคลที่มีชื่อเป็นมงคล โดยเชื่อกันว่าหากบ้านไหนปลูกไว้ จะช่วยเรียกโชคลาภและความร่ำรวยมาสู่คนในบ้าน ต้นนางกวักเป็นพืชที่โตง่าย โตเร็ว แข็งแรง ปลูกได้ดีในดินทุกๆชนิด แต่ชอบดินผสมอินทรีย์วัตถุกับกาบมะพร้าวสับ หรือดินโป่งและดินร่วนซุย มีภาวะการระบายน้ำได้ดีเป็นพิเศษ นิยมขยายพันธุ์จากการแยกหน่อและเพาะชำ ส่วนการดูแลไม่ยุ่งยาก สามารถปลูกในบ้านได้ ไม่ชอบความเย็น ชอบแสงแดดรำไร ชอบความชื้นแฉะสูง แต่ไม่จำเป็นต้องรดน้ำบ่อย